พี่ผมอยากรู้อะซ่อมร้านนอกเนี่ยจะมีคลิปหลุดไหม
อะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวก่อนกูไม่ใช่นักโทษไอ้สัตว์กูช่างซ่อมมือถือตอบเลยว่าหลุดแต่ว่าฟังฟังเหตุผลกันมาเดี๋ยวบอกกันเลยนะสามข้อนี้ข้อสุดท้ายสำคัญสุดนะฟังให้จบนะข้อแรกเลยหลุดได้ยังไงหลุดเพราะว่าเครื่องมือถือเราเนี่ยต้องส่งให้ร้านใช่ไหมเราก็ต้องส่งรหัสให้ด้วยเพราะว่าร้านเนี่ยต้องกู้ข้อมูลให้เราพอกู้ข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยไฟล์มันเป็นไฟล์ดิบไม่ได้เป็นไฟล์อะไรรูปภาพนะแชทไลน์นะหรือไม่ก็ทุกอย่างเลยโน้ตทุกอย่างสามารถ AirDrop ได้นะครับส่งผ่านไลน์ได้นะครับก็เป็น ยู เอส บี ก็ได้ทุกๆอย่างมันสามารถหลุดได้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเราให้ password เขาข้อสองนะวิธีป้องกันคืออะไรรู้ไหมก็คือ backup ข้อมูลไว้ขณะที่เครื่องเราเนี่ยยังใช้ได้อยู่ตอนนี้ทุกคนดูคลิปเนี่ยดูคลิปจบเนี่ยคืนนี้เสียบ backup คอมพิวเตอร์ก็ได้ iCloud ก็ได้ก็ข้อมูลสำคัญเนี่ยเอาไว้ในอะไรครับ ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์ผ่าน โอ ที จี อะไรก็ตามแต่สามารถก๊อปได้ตอนนี้ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมือถือเสียปุ๊บเนี่ยเราไม่ทันได้ก๊อปก็ต้องไปส่งที่ร้านส่งที่อื่นนะครับข้อมูลอาจจะหลุดได้เพราะฉะนั้นเก็บข้อมูล backup ทุกอาทิตย์ดีที่สุดข้อสามอันนี้ต้องฟังดีๆนะสามารถเข้าร้านนอกได้ไหมเชื่อใจได้ไหมผมถามก่อนเลยว่าเข้าศูนย์ได้ไหมดีกว่าศูนย์เนี่ยเขาไม่ซ่อมบอร์ดเฉพาะจุดครับผมเครื่องดับเครื่องรถเหยียบนู่นนี่นั่นเงี้ยเขาไม่ซ่อมนะครับเขา trade เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วราคาทุกคนก็รู้อยู่แล้วถามว่าเชื่อใจร้านนอกได้ไหมผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นะผมนะช่างร้านข้างนอกนะผมสามารถเชื่อใจได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะที่มีหน้าตาทางสังคมมี Facebook จะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่ไม่รู้นะผมเดี๋ยวนี้นะครับจรรยาบรรณของช่างเนี่ยสูงขึ้นมากเพราะฉะนั้นจะเข้าร้านไหนก็หาข้อมูลดีๆรับรองว่าเชื่อใจได้ทุกคน ข้อสุดท้ายอ่ะสำคัญที่สุดถ้าเราเครื่องเนี่ยใช้งานอยู่เนี่ยถ้าจะขายถ้าจะหายถ้าจะตกรถทุกๆอย่างต้องตั้ง password หน้าจอไว้ทุกคนเนี่ยจะไม่สูญเสียข้อมูลให้คนอื่นได้รู้เพราะฉะนั้นตั้งเลยนะดูคลิปจบอ่ะตอนนี้เราเจอนักโทษแล้วไอ้คนทำคลิปหลุดอ่ะคนเนี้ยใครอยากรู้ไหมนี่แหละ ถ้าทุกคนทายถูกนะผมจะลงโทษมัน ชอบไหมชอบกดใจกดติดตามไป